สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาดูการฟิตซ้อมนะครับของซุปเปอร์เล็กและ Jonathan Haggerty นะครับเทียบช็อตต่อช็อตเลยนะครับใครอาวุธหนักอาวุธแรงกว่ากันนะครับในวันที่เจ็ดกันยายนที่จะถึงนี้นะครับใครจะน็อกใครนะครับแฮกเกอร์ตี้นี่ก็บอกนะครับว่าอยากที่จะน็อกซุปเปอร์เล็กนะครับส่วนซุปเปอร์เล็กก็มั่นใจนะครับว่ามีดีพอที่จะเอาแฮกเกอร์ตี้อยู่นะครับดูนะครับว่าคู่นี้นะครับอาวุธหนักอาวุธแรงทั้งคู่นะครับใครจะน็อกใครนะครับเรามาดูการฟิตซ้อมนะครับเนื้อตัวของทั้งคู่นะครับดูว่าใครฟิตกว่ากันนะครับ
Wow.